มาแล้วพี่เจค
เนี่ย
พี่เจคครับ <coughs> ใครโทรมาวะ
Yes.
รบกวนกูทำไม
We're all right.
เที่ยวกับแฟนอยู่
Understood. I'll make sure.
บอกมึงไม่ต้องเสือกโทรมาอีก นะ
Be there soon.
กูกำลังขยี้ไข่เจ๊กอยู่
He gave me the rendezvous coordinates.
บอกใครโทรมาอ๋อกิ๊กเก่า
It's close.
เอ้ย
นี่ไงกิ๊กเก่า
ไอ้เหี้ยฮอละ
กิ๊กเก่าจ้างมาบอก มึงเหรอแฟนคนใหม่
เย็ดยกล้อ
ยกเหรอ
เชื่อ
คราวนี้มึงขับ <laughs> มึงบังคับแล้ว ไอ้ยกูยิงมึงบังคับดีๆนะเพื่อน อย่าขับกวนตีนมันพอ
Trying to mow us down!
เออกูจะพยายาม
กูจะพยายาม
เอื้อ
ทางกูยิงไม่โดน
เอ้ยเดี๋ยวเลี้ยวไงวะ
<laughs> เป็นไรเนี่ยมึงเมาเหรอ พี่เจ๊ขา
อ๋อมันเลี้ยวได้ทีละนิดไอ้ห่าถ้าจะเลี้ยวต้องเบรกด้วย แหม
ดูเลือดลดด้วย สีเขียวอ่ะ
เออเนี่ยดีฟต้องดีฟต้องดีฟ
โอ้ย มองไม่เห็น
ยากกูเว้ยเฮ้ย ขับยากกว่ารถจิ๊บครั้งที่แล้วอีก แหวน เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย กูนึกว่าขับพาไปตายซะแล้ว
เออกูนึกว่าตายว่ะเมื่อกี้ โอ้ my god เจ๊ก
Checkpoint อะ พี่เจ๊
เอ้ย
ไอพีจ
โอ้ยสัตว์
ี
ยิงยิงยิง
อ๋อเชอรี่ต้องยิง
ยิง
แน่นอนเชอรี่แม่นอยู่แล้ว มึงอะขับรถให้เงียบๆก็พอ
โหมึงไม่รู้ซะแล้วกูนักซิ่งเก่า
นักซิ่งเก่าได้เลย กูจะรอดู
พาชนให้ดูโอ้ยแคบไอ้เหี้ย
แคบ
เป็นไงเป็นไง
แค่นี้ คราวนี้เดี๋ยวเชอรี่โชว์ฝีมือ
ยิงด้วย ข้างหน้าข้างหน้าตัวหนึ่ง
ข้างหลังก็มี ยิงแล้วโอเคสวิส
ยิงหน้าก่อนยิงหน้าก่อนสิมึงดูมันปาระเบิดโมโลทอฟเฮ้ยทางแคบๆนี่มันจะมันปานี่ชิบหายเลยนะ
นี่กูแอบกอด
เออเห็นไหมกูบอกแล้ว
กวาดไปข้างหน้าไม่ได้นี่หว่า
อะไร
เออ
ต้องหลบใช่ไหม
ใช่
ไอ้เหี้ยโมโลทอฟ
โอ้ย อีเจ๊ก ขับหลบให้มันดีๆหน่อย ไอ้เจ๊ก พี่กูแอบ
แล้วไอ้สัตว์ไม่หลบมึงก็ชนรถดิ
เดี๋ยวกูก็ขยี้ไข่เลยหรอกมึงดูมือก่อนมือกูจะลั่นแล้วเนี่ย
แล้วมันมีรถขวางทางอยู่ไอ้สัตว์ถ้าไม่หลบก็ชนสิ
<laughs> โอเคโอเคกูหอมา
ไอ้เวร
เจ๊ขับดีๆนะคะเดี๋ยวพลุน
บู
อ้ายเชอรี่ลวง
เอาตก
เอาไปเกาะอะไรที่หอวะกู
ตกทีเดียว
พี่เจ๊ก อุ้ยอุ้ยมันให้กดไม่ให้กูกด
แล้วกูล่ะ
R รัวๆด้วยเดี๋ยวล่วง
กูอะ
ช่วยหนูด้วยพี่เจ๊ก เจ๊กขากูปวดนิ้ว ไอ้เจ๊ก
กูขับไปแล้วกูขับไปอยู่
ไอ้เจ๊ก
กูขับไปอยู่
จะหลุดแล้ว มันห้อยมือข้างเดียวแล้วเอาไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊
ไอ้เหี้ยมีรถโผล่มาจากไหนวะ
ก มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึงกล้าพาแฟนตาย ไอ้นั่นลวงโรย
เหี้ย ซอมบี้ถอยหลังรถมาชนกูกูตกใจ
พี่เจ๊ก พี่เจ๊ก โอ้ยกูใช้2 นิ้วกดเลยเนี่ยกูแย่งกันกดเนี่ย เร็ว
ไม่มีการบูทนะเพื่อน
ไม่มีการบูทเหรอเอ้ยเนี่ยจะหลุดอีกแล้วจะหลุดอีกแล้ว เอ้า
เอ้า
อ๋อได้โอ้
อ๋อทันรอบนี้ทัน
ย พี่เจ๊กค่ะ
ไอเวน อ๋อรอบเมื่อกี้ที่มึงตกอ่ะ
ผัวเก่ามันกัดไม่ปล่อยเลยฮะ
กู จะถึงแล้วนะที่จริง
อ๋อเหรอ
เออ เฮ้ยรถ
คันนี้เอ้ยเอ้ย
ไม่เหยียบ
ไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กขับดีๆนะโว้ย โอ้ย ไปลวก
อู้ เฮ้ยเฮ้ยทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเอา
อ้าวไม่กดล่ะ
อ้าว เจ๊ก ไอ้เจ๊ก มึงทำพวกกูคว่ำอีกแล้วไอ้ได้ ตรงนี้สมาธิมันอาจจะให้กด ฟึบ
ทันทันทัน
อันดีมากอ่ะพี่เจ๊ก
ไอ้เหี้ยกดไม่เหมือนเดิมด้วย
อันนี้ให้กูยิงใช่เปล่า
นำมันด้วยเหรอ
ใช่
สโลให้มึงด้วยนะ
ปัง
โอ้ยทำไมของกูมันไม่สโลให้
วันช็อต ก็มึงขับรถไงมันต้องไวตาไวด้วย ของกูอ่ะมันอยู่นิ่งๆ
โอ้อะไรวะ
มันจะเย็นได้
โอ้โหด้านหน้าสี่ด้านหน้าสี่ลูกพี่
เอ้า มันเล็งได้แค่ด้านหลังอ๋อนี่ได้
โอ้ยโดนถีบโดนถีบโอ้ยโอ้ย
พี่เจ๊ค่ะพวกแก๊งซิ่งค่ะ เชอรี่กลัว
ยิงสิคะ
ยิงอยู่ค่ะ
เหยียบ
มึงขับดีๆด้วยนะคะ
บิด 120 แล้วเนี่ย
มึงขับพา <laughs> ไปไหนกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยบัฟเฟอร์
โอ้ย จ้างผัวเก่ามาดักเลยเหรอ
แหมดีดดีดเป็นไงเป็นไง
ฮะ
ทำไมอ่ะ
บ้าไม่ ไม่
อย่าบอก
บ้ามันไม่มีอะไร เอ้า
กูว่ามึงคงไม่เห็นฉากใช่ไหม
เห็น แต่ว่าตอนที่มึงขับลงอ่ะมันกลับหัว มันเอา
อะไร
หัวลงถนนเอ้า
อ่ะ
ไอ้เจ๊ก อะไรของมึงเนี่ย
กูนึกว่าทางตรง
โอ้ อะไรวะมึงพากูตายบ่อยไปแล้ว
มึง
สิ่งอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
กูเลิกกับมึงดีกว่าไหม
กูขยี้ตานิดเดียวตายเลย
เจ๊ขาถ้าเกิดมึงจะขับได้อุบาทอย่างนี้กูเลิกกับมึงดีกว่าไหมครับพี่เจ๊ ขับได้สะทุนมากก็
ไอ้เหี้ยเอ้ยขยี้ตาไม่ได้เลยไง
ขับได้สะทุนอย่างแรง นั่นแหละค่ะมึงขับดีๆหน่อยก็ได้นะครับ
โอ้มันยากนะคะ
รู้ค่ะ
เฮ้ยเจ๊
อยากแค่ไหนก็ไม่ไหว
เอ้ยกูชนอะไรวะกูไม่ชนดีดิ
จนร
จริงเหรอ
ถบรรทุกเลยแหละ
เนี่ยตอนนี้กูขับอยู่แต่ซ้ายขับซ้ายแล้วก็รถแล้วก็ซ้าย
เลี้ยวซ้ายตรงกลาง ขวาหน่อย นั่นแหละ เจ๊ขาตรงนี้มันขวางลำอยู่ค่ะตรงกลางนั่นแล้วก็เมื่อกี้มึงชนคันตะกี้เอ้ย
เฮ้ย
เจ๊ขาเราลาขาดค่ะกูเลิกกับมึงแล้ว
โอ้
กูไม่ขอคบกับมึงแล้วกูไม่ขอแว้นกับมึง
โอ้เป็นสกอยต้องทำใจ
ต้องทำใจค่ะตายบ่อยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ตายบ่อยเกินค่ะ
กูขับช้าๆได้ไหมกูขับช้าๆได้ไหม
ช้าๆไม่ได้แต่มึงดูมึงให้เกียรติรถบ้างค่ะมึงดูรถซะก่อนรถอะไรคะมึงขับช้าๆอย่างนี้มันไม่ใช่รถสามล้อนะคะรถเด็กอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยยาก สำหรับกูมากๆนี่อยู่ซ้ายสุดอย่างเดียวได้ไหมเนี่ย
เซนการขับรถมึงแย่มาก
ถูกต้อง เออชะลอ
ชะลอไม่ได้
นี่ชะลอแม่ง
โอ้มึงหัดมีเซนส์เลี้ยวซ้ายเลยซ้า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 ยไปอีกขวาก็ได้แล้วแต่ซ้าย ขวานั่นแหละ
มันก็ไม่มีใครตามอยู่นะมึงจะรีบไปไหน
ซ้าย ขวา ไม่รู้แหละสงสัยรีบหนี <laughs> รีบหนีผัวผ่านแล้ว checkpoint แล้ว
ไอ้เหี้ยกว่าจะผ่าน
ตอนนี้ตาโชลี่ยิงแล้ว
โอ้ของกูทางตรงไม่เป็นไรกูรอด
โอ้ย ไฟลวก
กูทางตรง
นี่ยิงไปไงเขา เชอรี่กวาดเรียบเหลือแค่ฮอแล้ว
กูจะรอให้มันยิงมึงว่า
ยิงหมดแล้ว
ยังด้านหน้ากูเนี่ยสองคันเนี่ย
ด้านหน้ากูยิงไม่ได้
อันละ
มาด้านหลังมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วไง เอาแล้วไง กูต้องรีบแซงมันแล้วมันปาโมโลทอฟดัก
เนี่ย เชอรี่แม่นอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยหออยู่ด้านหน้าอีกแก เอาอีกแก
ตอนนี้
เฮ้ยอย่าให้กูหลบนะขอร้อง ไอ้เหี้ยกูหลบ
รถ <coughs> หลบรถแน่ๆ
หายหอกแก
ขบวนการปล่อยรถ
ตายแน่นอนเชอรี่เอ๋ย
ไม่เอาครับพี่เจ๊กไม่พูดอย่างนั้นไงเอ้ยมันก็ช้านี่มาเบี่ยงขวาหน่อยค่ะ ซ้ายก็ได้
เฮ้ย
ไป
เดียวเดียว
ยังไม่ตายนะครับเนี่ยขับขึ้นไปเลยบนรถ นั่นแหละ
ขึ้นไปแล้ว
เอ อ้าว กลายเป็นเจ๊กเดาเชอรี่ไปแล้วเมื่อกี้
เย็ดเท่โฮ ของจริงใครทำไปบ้างประสาท
ของจริง ของจริงคงตายตั้งแต่ตอนที่มึงโดนไล่ล่าตอนที่ออกมาจากในตึกแล้ว